อ่ามากระหลักกลางดิมากระหลักกลางดิ
นิดนึง
เอาอีกแล้วเหรอ
โอเคโอเคโอเค
ไม่ไม่กดตังค์เปลี่ยนจุดเดียวเปลี่ยน
ไปกันไปกันมาดิมาดูดิ
จะไปขุดเหมือง
สี่ห้าคนมาดิ
ได้หมดเลย
เลิกสวัสดีพี่
สวัสดีสวัสดียศสวัสดี
ทำไรนี่
คนเหมืองไปเงี้ยวปะ
อุ้ย
ยกของเงินหน่อย
เอ๊ะหรือว่า อุ้ย
เฮียเฮียนี่จัดเงินเข้า
ทำกำลัง
สวัสดีครับคนสวย
อะไรอ่ะ
สวัสดีครับคนสวยคนสวยในใจผมสวัสดีครับ
สองสองห้า
เดี๋ยวมันก็โดน
สวยที่สุดในใจ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแจ็คกี้
สวัสดีครับคนสวย
ทำอะไรไอ้หนู
กินอะไรอยู่ครับแบ่งมั่งได้ไหม
ขอบคุณครับ
รู้ได้ไงคุณตา
ฮะ
สวัสดีนะสวัสดีนะสวัสดีครับพี่ก๊อฟสวัสดีครับ
จะให้
หรือว่าอยากอยากอยากมีแฟนเป็นบอสนี่เป็นคุณได้ไหมครับ
ชะตา
สวัสดีครับ
คนอื่นเยอะแยะครับ
อยากได้คุณเป็นแฟนนะครับเป็นบอสอะไรเงี้ยอยากรวยอะครับอยากรวยทางลัดอะ
ไม่มาเลย
คุณน่าจะมีวิธีหาเงินของคุณอยู่นะแจ็คกี้
ไม่มีครับไม่มีครับ
หยุดเปล่าวันเนี้ย
หรือว่ามีผู้หญิงเยอะแยะที่พร้อมจะเปย์อยู่แล้วมั้ง ไม่ได้ค่ะไม่มีตังค์
โอเคเดี๋ยวไปล้วง
อยากได้ตังค์ใช่ไหมอยากได้ตังค์ก็ไปทำงาน
เดี๋ยวไปล้วงเอาก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ
พูดจาอะไรสองแง่สองง่ามเป็นคนแบบนี้เนี่ยนะเราอะ
ล้วงกระเป๋าไงถ้าไม่ให้ดีๆก็
นั่นแหละ
อะไรไม่ละคิดทำไมไม่คน
ถึงวิสาสะมาล้วงกระเป๋าคนอื่นกระเป๋าอยู่ที่กางเกงเราแล้วจะมาล้วงทำไมฮะเป็นคนดีๆผู้ชายที่ไหนที่ให้เกียรติจะมาล้วงแบบนี้บ้างฮะ
คน คนปกติใครเขาจะคิดแบบนั้น
เถียงเถียงอีก
คนปกติที่ไหนคิดแบบนั้น
หมาย ถึงล้วงกระเป๋าไงมันก็ไม่สมควรอยู่ดีกระเป๋าไหนก็ไม่ควร
แล้วสองแง่สอง
นั่นแหละกระเป๋าไหนมันก็ไม่ควรไงมัน
ดูเจตนาเราด้วยว่าเราจะล้วงเอาอะไรอ่ะ
ล้วงเอาเงินไงแต่มันเจตนามันก็ไม่ดีมันสอง
แล้วคิดอย่างนั้นทำไมแล้วคิดอย่างนั้นได้ไงได้ไงอ่ะ
คุณนั่นแหละคิดอย่างนั้นได้ไงก่อนเป็นผู้ชายจะ
ไม่เรา คุณเป็นคนพูดคุณเป็นคนพูดว่าสองแง่สองง่าม
คุณนั่นแหละคุณนั่นแหละสองแง่
จิตปรุงแต่งจิตอกุศล
คุณก็อกุศลเหมือนกัน
ไม่อกุศลน่ะ
แค่หน้าตาก็ไม่น่าไว้ใจแล้วเนี่ย
เอาเอาเอา
ช่วยเว้นระยะด้วยนะคะช่วยเว้นระยะด้วยนะคะ
ผมฉีดไอ้นี่แล้วครับผมฉีดยาแล้ว ผมไม่ติดหรอกครับโควิด
ก๊อตก๊อตเอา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 แจ็คไปที
ขอติดหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่เนี่ยผู้หญิง
เอามาก่อน
ตรงนู้นเต็มเลยไปนู่นน่ะนู่นน่ะน่ะตรงนู้นก็มีผู้หญิงไปไปตรงนู้นไป
แอปดีๆไม่มีไม่ได้แนวอ่ะเคยฟังไหมครับคุณอ่ะ
พอพอใจยังคะวันนี้
ยังไม่พอใจครับขออยู่ด้วยหน่อยสักสักแบบห้านาทีอะไรเงี้ยได้ไหมอุ้มหน่อยได้ไหมครับอุ้มหน่อยได้ไหม
ตรงที่ไม่ได้ค่ะ
ขี่หลังหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะตัวยังกับไอ้นี่คิดว่าเบามากมั้ง
ขอขี่หลังหน่อยครับ
ไม่ให้
จะขี่ให้ขี่ดีๆไหม
ไม่ให้
เฮ้ จะให้ขี่ดีๆไหม
เนี่ยดูดิพอไม่ได้ดั่งใจก็ใช้กำลัง
จะให้ขี่ดีๆไหม
คุณก็ไปหาผู้หญิงที่เขาสมยอมดิ
จะให้ขี่ดีๆไหม
ไปหาผู้หญิงที่เขาสมยอมดิคนอื่นเขาไม่สมยอมแล้วจะมาไอ้นี่ทำไมจะมาบังคับทำไมอ่ะ
สวัสดี
ไม่ให้
ขอขี่หลังหน่อยครับ
ไม่ให้
เร็วๆสมยอมอะไรครับเนี่ยจิตอกุศลอีกแล้วดูคำพูดแต่ละคำ
จิตอกุศลอะไรอ่ะ ก็มันมีผู้หญิงที่เขาสมยอมหมายถึงว่ายอมตามใจคุณแต่โดยดีคุณก็ไปหาผู้หญิงพวกนั้นดิแต่เราไม่ยอมโอ๊ย ผีบ้อง
เอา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  มากล่าวหาคนอื่นเขาได้ไงครับเนี่ย
อืม อย่าไม่มีเรื่อง
อุ้มหน่อยได้ไหมครับ สักสองนาทีก็ยังดี
ต้มจืดต้มจืดมาอุ้มแจ็คกี้หน่อย
เร็วนาทีหนึ่งก็ได้ครับ
ต้มจืดมาอุ้มแจ็คกี้หน่อย เดี๋ยวต้มจืดอุ้ม ต้มจืดอุ้มไหวเราอุ้มไม่ไหวหรอก
ได้แค่ได้ค่ะไหมคะอร่อยนะ
มี
รสนูเทลล่า
มันคืออะไรอ่ะ
ข้าจะ
อันนี้มันคืออะไรอ่ะวันนั้นได้คือมันคืออะไรวะ
โอ้ยเดี๋ยวพี่คิมไม่ขี้แล้วคุณ
ข้าอาจจะอยากเป็นตัวเล็กของพี่ก็ได้เปล่า
ไอ้อ่ะ
สวัสดี
เขามีตัวเล็กตัวน้อยของเขาเยอะแล้วคุณแจ็คกี้อ่ะเขาไป ใช้เวลากับคนพวกนั้นเถอะ
อุ้มหน่อยครับ
เดี๋ยวมาป้วนเปี้ยนกับพี่เลย
ผมไม่เรียกคุณว่าพี่หรอกครับเพราะว่า ผมไม่อยาก
เราคุยกับต้มจืด
ผมอยากเป็นแฟน
เราก็อยากได้นายเป็นน้องเหมือนกันแหละ
เราอยากเป็นแฟน
แต่ก็อยากเป็นแฟนทุกคนน่ะ
อยากเป็นแฟนคุณคนเดียวครับในชีวิตเนี่ย
เพ้อไปเรื่อยอ่ะ
<laughs> ขอบคุณแล้วพี่
อันนี้พูดแบบนี้กับผู้หญิงมากี่คนแล้วน่าจะยี่สิบคนแล้วมั้ง
คนแรก คนแรกคนแรกครับ
ก็จะขี้โกหกเลย
เอาเรื่องจริงครับเนี่ย
นี่คุณเอาเอาคิ้วมาแปะตรงหนวดหรือเปล่าเนี่ยฮะชนกันอะ ปกติต้องคิ้วชนกันวะแต่เนี้ยคิ้วไม่ชนกันไงเอาคิ้วมาไว้ตรงหนวดแทนใช่ไหม
แม่คู่นี้นี่
เราที่ได้ค่ะ
เรารอจริงๆ ถ่ายหน่อย
มึงเป็นไรไว้ยศ ฮะ
แบบนี้ยิ่งรักเลยครับผู้หญิงเขายิ่งปฏิเสธ
หลวงตาให้มึงแดกข้าววัดทุกวัน
คิดไปเองคิดอะไรก็ได้แต่อย่าคิดไปเอง
ใช่
ใช่ปะ
ให้มาวัดของหลวงตา
ทำร้ายร่างกายทุลงทุลาไอ้แบบทำร้ายร่างกายแบบ
มาหลังอาน
ตอนไหนเราทำร้ายร่างร่างกายแจ็คกี้ตอนไหน
ทุกตอนแหละครับทำร้ายร่างกายพอทำร้ายหัวใจอีก ชีวิตคนเราอ่ะ
โอ้โหคุณหรือเปล่าที่ทำร้ายจิตใจผู้หญิงเขาไปทั่ว
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ขอบคุณหนึ่งเดือนครับพี่ลูกหมี ใช่เพราะคนอื่นเขาอยากเป็นแฟนผมแล้วผมอยากเป็นแฟนคุณนี่คุณโชคดีมากเลยนะเนี่ย
มันก็แค่พูดอย่างนี้ไปเรื่อยอ่ะแจ็คกี้ ก็ไปหาบอสคนอื่นอีกเยี่ยวไหมสนใจเยี่ยวไหมเยี่ยวมานี่เร็วเยี่ยว เยี่ยว เขาอยากมีแฟนเป็นบอสอ่ะคนเนี้ย
โอ้ได้เป็นแหนลูกกระจอกแต่ตอนเนี้ย
ไม่อยากมีแฟนเป็นมอสอะเยี่ยวเยี่ยวเป็นแฟนของเขาหน่อยสิ
แต่บอสเลมก็กำลังหาตามหาหัวใจไม่ใช่หรอ
ไม่ได้ตาม
ชอบครับรักครับแต่งงานผมไหม
โนโตชิโตกิโอ้ยสินสอดนี้น่าจะแพงนิดนึงนะเตี่ยน่าจะเรียกเยอะ
แจ็คกี้ถ้าแจ็คกี้ยังไม่หยุดเล่นเราจะฟ้องเตี่ยจริงๆด้วย
ตีเพื่อนเราฟ้องไปดิเพื่อนเพื่อนผมเองอะตีอะ
ตลกแหละ
ตีอะ
ไม่เตี่ยไม่มีทางยอมอยู่แล้ว
ตีเหรอตี
อย่ามาลามปามพ่อเรานะ
ตีเล่นอยู่แล้วแต่เด็กดิลูกแก้วด้วยกันสมัยประถมมาตีอะ
นายลามปามพ่อเราเหรอแจ็คกี้
ไม่ได้ลามปามก็เป็นเพื่อนกัน
นั่นอะไรพ่อเราแก่กว่านายอีก
ตี
นายอย่ามาลามปามนะ
เพื่อนตีเพื่อน love
ตลกแหละ
เล่นด้วยกันตั้งแต่สมัยประถมเดินชนไหล่กันเลยป .หก
อ๋ออย่างนั้นอย่างนี้เราก็ต้องเรียกนายว่าคุณลุงแจ็คกี้ใช่ปะ
ไม่ใช่ครับคุณต้องเรียกผมว่าที่รัก
คือเจออีกแล้ว
เพื่อนกันสมัยประถมคุณไปถามว่าเดี๋ยวว่ารู้จักแจ็คเปล่าตอนหลีลูกแก้วอ่ะที่เขาโดนผมปาไปตองใส่อ่ะ
ผมบอกอายุเลยนะลูกแก้วเนี่ย
ปาไปตองใจ
พี่โนสวัสดีครับ
สวัสดีครับเล่สวัสดีครับ
พี่โนแจ็คกี้มาลามปามอาเตีย
ลามปามอะไร
แจ็คกี้บอกว่าแจ็ค
ไม่เคยครับ
กี้ อายุรุ่นรุ่นเราคราวเดียวกับอาเตียแล้วแจ็คกี้บอกว่าแจ็คกี้เล่นลูกแก้วกับเตียมาพี่โน
ไม่จริงครับพี่พี่เชื่อใครพี่ผมเป็นน้องพี่นะ
เขาก็เรียกเตียบอกว่าเนี่ยเพื่อนตีเพื่อนตีเขาบอกอย่างเงี้ย
เขาแค่ผู้หญิงอะ ดูดินะ
ไม่
สาระอีกแล้ว
ไม่ไม่เขาอาจตอนเด็กเขาวัยเด็กเขาอาจจะเคยเล่นด้วยกันหรือเปล่า
ผมไม่เคยลามปามใครครับพี่คนในแก๊งเราอะไม่เคยเลยแม้แต่คนเดียวด้วยคนในแก๊งเราอะไม่เคยเรียกพี่ผมไม่เคยผมไม่เคยลามปามด้วยใช่ปะล่ะ
แจ็คแจ็คไม่เคยพูดนะ
จริงเห็นปะพี่โนยังรู้
พี่โน เลมว่าเลมก็เป็นคนที่เชื่อถือได้พอสมควร
ไม่มีทาง
พี่โนอะ
มันไม่มีทางเชื่อถือได้ ไม่มีทาง
พี่โนเลิก spoil แจ็คสักคนเถอะแค่นี้ผู้หญิงก็ spoil แจ็คกี้ทั้งเมืองแล้ว
spoil อะไรครับแปลว่าอะไร spoil อ่ะอย่ามาใช้ศัพท์วัยรุ่นยุคใหม่เหรอวะ
ใครจะแก่เหมือนคุณนะ
โอ้โหวัดอายุไหมครับวัดพศเกิดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ด่าพี่โนทำไมอ่ะแล้วด่าพี่โนทำไมอ่ะ
แก่นี่ครูปะวะ
ใช่ว่าพี่โนพี่โนยังวัยรุ่นอยู่
โอเค
วัดพศไหมครับฮะ
ไหม
วัดพศไหมล่ะไม่กล้าไม่กล้านี่ทรงนี้ไม่กล้าชัวร์
เออ
เดินหนีเลย
อายุสิบเก้า
โอ้โหอีกปีนึงก็รอดมึงแล้วครับผม
อย่ามาเวอร์แจ็ค
ยี่สิบเก้าดิ
เก้าก็แย่แล้ว
เฮ้ยนี่เขาไปหาคู่เขาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไว้เอ็นยูก่อนพี่
ตั้งที่ฉันลบทุกอย่างออก
สเต็ปหนึ่งไหมล่ะ
ทำไมฉันยังคงรู้สึกเหมือนเดิม
สวัสดีครับแจ็ค
ก็ไม่รู้ว่าเธอจะลืมฉันไปหรือยังสวัสดีครับ
พี่โนสวัสดีครับ
ไอ้แจ็คมึงร้องเพลงโชว์ไปดิเพื่อน
คนที่ลืมเธอเคยบน
ยามลมโชยมา พาใจห่วงหนักคิดถึงรักครั้ง
เอ้ยใครวะเนี่ย
ล่มเลย
ครับผม
ไอ้เหี้ยล่มเลยอ่ะ
เฮ้ยมึงร้องมึงร้องเพลงมึงร้องเพลงปลดไอ้จุกไปดิแจ็ค
คนเก็บไว้ในใจ
ถ้าหากเราได้เจอกันอีกสักวัน
สัก
อยากถาม
อยากถาม
เธอจะอะไรอะ
เธอจำฉันเอาโทษทีครับเคลิ้มครับเคลิ้มโทษทีถึงไหนแล้วเนี่ย
น้องชื่ออะไรอ่ะน้อง
เอ่อชื่ออาร์เธอร์ครับ
อ๋อคุณคุณนะ
อาร์เธอร์เล็กครับอ่ะคิมเหรอ
เออ
เกเดอร์
คิมหันหรือเปล่า
เอ้ยไปไปเป็นชุดก็เป็นชุดไป
ไปไปเลยไปเลย
คนถึงไหนแล้ววะถ้าเธออยากรู้
เจอกันนะครับที่รัก
อ่าได้ได้ครับ
ใครที่รักเลิกเลิกเพ้อเจอได้ไหมแจ็คกี้
บอสคุณอ่ะเดี๋ยวเป็นแฟนผมแล้วเขาเดี๋ยวป่ะไอ้หนุ่มสองคนที่บริการ
อย่ามามั่ว
โอ้ยดีเลยฮะ ดี อันนี้คือดีเลย ดีเลยดีเลย
ผมเชียร์
เชียร์เลยเชียร์เลย
เป็นไงบ้างเพื่อน
เป็นไงไปพี่
ฉันลองที่จะลองลองที่จะลืมลองกันใจลืมเธอไปแล้วไปเธอคน
เจอกันพี่ เดี๋ยวผมไปตกกุ้งก่อน
เจอครับเจอกันครับ
ไม่ไหว
เดี๋ยวไป
ไม่รู้ต้องทำยังไง
อันนี้คือต้องไป
ยิ้มนะหน้ายิ้มนะหน้ายิ้มนะหน้า
อย่าอย่าอย่า
เอ้า ไม่หยาบคายจังอ่ะ
ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ
อยากใครตรงไหนเขาบอกว่าบ้านแกเนี่ยนะ
โคตรหยาบคายเลยอะ
จะเก่งให้ได้สักครึ่ง
เอ้า
เอาเฮ้ย
เอาดิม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 ึงกล้าเปล่าสองสองอ่ะสองสองอ่ะมึงกล้าเปล่าสองสองอ่ะไอ้เหี้ยไม่ได้เก่งเหี้ยกระจอกมากนะครับมึงสู้กูไม่ได้แม้แต่นิดเดียวนะครับไอ้เหี้ยกระจอกก็ใจป่ะคนอย่างมึงไม่มีทางสู้กูได้แม้แต่นิดเดียวนะครับเอา
เอาไปแล้ว
แล้วมาแล้วแล้วกำลังเสริมมาแล้วโดนอุ้มแน่ครับไอเด็กกระจอกนะครับผมไอ้เหี้ยนี่
มึงรอกูก่อน
ไม่ได้เก่งเลยมาแล้ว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 ด่าสู้กูก็ไม่ได้อาวุธก็สู้กูไม่ได้แม้แต่นิดเดียวนะครับผมพวกกระจอกนะครับ ดูเหี้ยนี่มาลงมาลำใส่กูนะครับเดี๋ยวกูมาลงมาเลี้ยวแช่วับใส่แม่งด้วยนะครับผมเดี๋ยวแม่งเจอกงเจอกูนะมึงไอ้เหี้ยทำทรงนะครับไอ้เหี้ยกระจอกไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยมองมาดิดิ
เขาใส่กันใหญ่เลยอะพิมพ์เฮียกูว่า
กูตายกูตายอย่างนี้กูตายแน่
เฮียนัวเนี่ยโซน
ไอ้เฮียตำรวจมาไวจัด
มันยังไม่มีใครปล้นเลยมันมาได้ไงวะ
นั่นน่ะสิครับมาได้ไง
ไอ้เหี้ยแม่งเฟิร์นบอกมาแต่ไกลเลยสัตว์
รถสีขาวข้างหลังนั้นมันเป็นของ dg ไม่ใช่เหรอวะซิกซิกซื้อไปเหรอ
พี่แจ๊บพี่แจ๊บเมื่อกี้พี่